สนับสนุนโดย SME Shipping บริการส่งสินค้าระหว่างประเทศ รับถึงที่ทั่วไทย ส่งไกลทั่วโลก โทร 02 105 7777
ครับกลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับช่วงนี้นะครับช่วง battle นะครับสินค้าขายดีใช่ไหมครับ
ช่วงประชันสินค้าใช่ค่ะ
ครับ
ในช่วงนี้นะคะเรามีอาจารย์หลุยค่ะมาร่วมประชันสินค้ากับมิมนะคะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์หลุย
สวัสดี
สวัสดีค่
ครั
ครับ สวัสดีครับ
ะ
บครับก็อาจารย์หลุยจะมาประชันสินค้ากับคุณมิ้มเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะครับเดี๋ยวให้คุณมิ้มก่อนดีกว่านะครับว่า
ได้ค่ะ
สินค้าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีสินค้าเด็ดๆที่ต้องตาต้องใจคุณมิ้มอะไรบ้าง
เข่งติ่มซำขายได้ด้วยเข่งติ่มซำต้นทุนเท่าไหร่คะเข่งติ่มซำนี่เขาขายกันเป็นคู่นะคะ
ครับ
ชั้นบนชั้นล่างแล้วก็มีฝาค่ะต้นทุนเท่าไหร่ต้นทุนแค่420ค่ะแล้วเอาไปขายเท่าไหร่คะ
ครับ
เอาไปขาย700ค่ะ
คราวนี้อาจารย์หลุย
สาระคะ
โอ้โหของผมแบบ
ครับสั่งอะไรเข้ามาครับ
เป็น
วันนี้สั่งอะไรเข้ามาคะ
ถึงทำกำไรได้
ของเล่นประเภทที่ว่าผมชอบนะ เป็นพวกเฮลิคอปเตอร์4ปีกนะครับ
ของเล่น
ที่สามารถจะติดกล้องแล้วก็เราก็บังคับวิทยุให้ไปถ่ายระยะไกลได้
อ๋อที่อาจารย์เอาไปส่องตามบ้านสาวๆทั้งหลาย
อืม
ไม่ใช่
นี่ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ เอ๊ะเอาความจริงมาพูดไม่ใช่
เขาใช้ประโยชน์มากมายครับใช้ประโยชน์จากหลายอย่างนะครับ
ค่ะ
เอาเพื่อเป็นว่าทีวีที่เขาหนังสือพิมพ์ที่เขาไปถ่ายภาพจากอากาศมา
นะ โอ้ ครับใช่ครับเป็นแบบนั้นเลยครับ
อืม
ครับ
เราซื้อมานะครับใน eBay 16,000 บาทนะครับครับในเมืองไทยขายอยู่
แล้วมาขายในไทย โอ
32,000 ครับชิ้นที่2เลยครับ
้ ชิ้นที่สองของ
ที่สอง
ค่ะคุณผู้ชมก็เคยเข้าไป ชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์ใช่ไหมก็จะซื้อป๊อปคอร์นน้ำก็จะสังเกตว่าก็จะมี ลายของ
มีถังป๊อปคอร์น
ถังป๊อปคอร์นลายของภาพยนตร์
แล้วแก้วน้ำ
ครับ
นั้นๆนะคะ
นั่นแหละ
อย่าลืมว่าของฟรีใช่ไหม
ของฟรีไม่มีใน
เราสามารถ
กินเสร็จอย่าทิ้ง
โลกอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่อย่าทิ้งอย่า
กินเสร็จอย่า
ของฟรีอย่า
ทิ้ง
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 อย่าทิ้งเอามาขายได้ค่ะขายใน eBay นะคะ
ครับ
ค่ะต้นทุนนะคะ 1,200 บาทนะคะเฮ้ย
หมายถึงเอามาขายได้ 1,200
ขายได้ 1,200
ไม่ใช่สิ
ฮะ
ต้นทุนฟรี
ขายได้ 1,200 ต้นทุนฟรี
อ๋อ ส่งไปมันต้องใส่กล่องใส่อะไรมันแพงนะคะส่งอ่ะ
แหมเราบวกค่าชิปปิ้งไปด้วยสิคะอาจารย์
โอ้โหอีกเท่าไหร่ครับ
อีก400ค่ะ
แปลว่าลูกค้าต้องโอนมาเท่าไหร่ครับ
ลูกค้าต้องโอนมา 1,600 บาทค่ะ
ผมว่าดูแล้วเนี่ยอาจารย์หลุยท่านไม่อยากจะนำเสนออันที่สองแล้วท่านอยากจะไปโรงหนังแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ
ตัวที่2 ครับ
ต่อไหมครับอาจารย์
ครับตัวที่ 2นี่ครับ
ต่อ สู้นะฮะ
เป็นกลุ่มของอาหารเสริมครับที่ใช้ลดความอ้วนได้นะครับ
เป็นเทรนด์เลยนะคะเนี่ย
เป็น เทรนครับ
ใช่
รักสุขภาพ
ก็ใน eBay เราสามารถซื้อมา2ขวดประมาณ700กว่าบาท
ครับ
แต่เรามาขายขวดหนึ่ง700กว่าบาทเหมือนกันนะกำไรเท่าตัวเลยครับ
ก็แหมช่วงนี้ก็หลายท่านเริ่มได้สินค้าเด็ดๆไปแล้วนะครับถ้าติดตามทุกอาทิตย์นี้บางคนเขาจดเป็นรายการเลยนะทำเงินกันไปเป็นแสนต่อเดือนแล้วนะ
ค่ะ ช่วงปากกาดินสอจดค่ะพร้อมจดค่ะช่วงนี้ค่ะ
ครับ ใช่แล้วนะครับนะครับคุณมิ้มเสริมอะไรไหมครับช่วงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะในช่วงนี้นะคะ ทางอาจารย์หลุยแล้วก็อาจารย์โจและก็มิมนะคะ ก็มานำเสนอสินค้าที่น่าสนใจในสัปดาห์ที่แล้วให้ท่านผู้ชมได้รับฟังไปแล้วนะคะ
ครับ
ส่วนในเรื่องของ e-commerce หรือว่าปัญหาต่างๆ ข้อสงสัยต่างๆนะคะ สามารถ SMS มาได้ที่ 4221309 ค่ะ แล้วมีอีกช่องทางหนึ่งช่องทางใหม่ของเราเลยนะคะ
เยี่ยมเลย ครับผม ครับ
edu.co.th ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นพบกันช่วงหน้านะครับเรื่องตอบคำถามนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับเดี๋ยวสักครู่พบ
ร่วมฟังสัมมนาฟรี eBay รวยออนไลน์รายได้หลักล้าน ทุกวันเสาร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและเวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาณอาคาร JJ Outlet ชั้น 3 ส่ง SMS สำรองที่นั่งพิมพ์ M แล้วตามด้วยชื่อและนามสกุล แล้วส่งมาที่ 422-1309 รับจำนวนจำกัด 100 ที่นั่งเท่านั้น